ทำการตีเสมอได้หรือไม่
สวัสดีค่ะเรามาชมการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดของเทศบาลตำบลท่าตูมอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์เอ่อรุ่น สิบสอง ปีนะคะ
นี้ผู้ตัดสินก็เช็คจำนวนผู้เล่นทั้งสองทีมครับ
เอ่อตอนนี้ก็เป็นรอบชิง ชนะเอ่อรอบรอบรองชนะเลิศนะคะ หรือพูดง่ายๆก็คือชิงที่สามอะไรนะคะสำหรับตรงนี้สนามสองนะคะ
กระโพจะได้เริ่มเล่นบอลครับสัญญาณนกหวีด
ก็ ท่าตูมยูไนเต็ดนะคะเสื้อสีแดง
ในครึ่งเวลาหลังครับเริ่มขึ้นแล้ว
ขาวนะคะ พบกันกับกระโพนะคะ
จันทชาครับโอ้โหนี้คืนจากหน้าไปหลังเลยครับ
สีขาวเอ่อแถบ เอ่อเขียวเข้มนะคะเกือบไปทางดำค่ะ
อ่าริมเส้นด้านขวาเปิดยกมาลูกนี้
ก็จะประมาณนั้นนะคะ ในครึ่งแรกนั้นก็กระโพนะคะนำท่าตูมยูไนเต็ดไปแล้ว สอง ประตูต่อศูนย์ค่ะ
เปิดไม่ดีครับออกข้างไป
มาดูครึ่งหลังนะคะว่าท่าตูมยูไนเต็ดนั้นจะแก้เกมคืนกระโพได้หรือไม่นะคะ
ช่วงเดิน
มาชมกันต่อเลยจ้า
แหมอู้ลูกนี้แล้วเฉียวเสาออกไปนิดเดียวครับแหมเกือบเป็นดีครับเบอร์หกของทางกระโพ ธนากร อ่า เตะจากเส้นเขตประตูขึ้นมาครับ โอ้แม่นด้วยครับตรงนี้เพื่อนโอ้หลอก เออ ไปทุ่มครับท่าตูม ขึ้นมาริมเส้นสั้นๆให้เพื่อนครับคืนหลังไปดีครับลูกนี้แต่เจอธนโชติเบอร์สิบของกระโพมาสกัดยังได้ครับท่าตูม ท่าตูมท่าตูม โอ้พยายามจะแม่ แย่ไหมเพื่อนครับจังหวะนี้แต่ไม่ได้กระโพตัดไป บอลลงสวยครับลูกนี้มาที่กลางสนามโอ้จังหวะนี้ หนุนขึ้นไปใหม่โอ้ลึกถึงมือผู้รักษาประตูของกระโพครับ ชลาวุธครับเปิดหนุนมือยาวไปแล้วลูกนี้โขกเสยไปแหม ไป มือผู้รักษาประตูของ ท่าตูมครับ เซฟได้สวยแล้วก็ท่าล้มก็หล่อด้วยนะครับ บอกว่าเอาท่าสวยไว้ก่อน โอ้ต่อบอลกันสวยครับท่าตูมออกมาลูกนี้ริมเส้นด้านซ้าย เปิดเข้าไป โอ้เข้ามาช่วยกันครับ เอาตัวรอดออกมาได้ หนุนมาเลยทิ้งนัก ตัดลูกนี้แม่ จะไปเองครับ ยังได้ครับกระโพ กระโพ เบอร์เก้า เบอร์ห้าเปิดลูกนี้แม่ลึกไปครับ เข้ามือผู้รักษาประตู ของท่าตูมยูไนเต็ดเปิดสวนเลยครับจังหวะนี้ต้องเร่งเกมครับต้องรีบยิงเพื่อตีเสมอ อ่า ทันทชาครับแหมแย่ได้ครับ แหม โอ้ไม่ธรรมดาครับตีเท้าผู้หญิงเล่นฟุตบอลเนี่ยโอ้สุดยอด มาที่เบอร์เก้า เบอร์ห้าธนกร มองแล้วยิงลูกนี้แม่ติดบล็อกครับโอ้โหหาช่องยิงใหม่ไม่ได้ ชัชชา ออกไปที่ธนโชติธนโชติพลิกไปได้ครับจังหวะนี้โอ้ดึงลูกนี้ผู้ตัดสินให้เล่นต่อครับ เอาโอ้โหจะพลิกไปไม่ได้ครับสำหรับธนกร เห็นเพื่อนขยับ เปิดจังหวะนี้ติด ผู้เล่นของท่าตูมยูไนเต็ดครับ ผู้ตัดสินให้กระโพเป็นฝ่ายทุ่มบอลครับทุ่มเข้าไปทำชิงมาสวยครับแล้วก็ได้โอ้โหลูกนี้แม่ตัดใต้บอลเยอะไปหน่อยครับ น่าเสียดาย ธนกรครับลูกนี้เบอร์ห้า ตัดได้บอลเยอะไปหน่อยครับเหมือนข้ามคานไป ท่าตูมเปิดขึ้นมาไม่ผ่านฉันช้าๆครับ ตูมสาดยาวมากระโพก็หนุนคืนครับ เอาบอลลงเล่นกับพื้นสวยครับมาที่เบอร์เก้ากระโพไปที่ธนโชติเบอร์สิบมาที่ เบอร์ห้าธนกร นี่ครับโอ้โหสวยครับจังหวะนี้โอ้โห ทันไหม ครับลูกนี้ แต่บอลมันเบาเกินไปครับ ยิงโดยเบอร์ห้าสิบครับ พลึกมีโชคผู้เล่นของท่าตูมยูไนเต็ด ยิงด้วยซ้ายครับ แต่บอลมันเบาเกินไปครับ ผู้รักษาประตูรับสบาย เริ่มมีโอกาสมากขึ้นครับสำหรับ ท่าตูมยูไนเต็ด โอ้ลูกนี้ โอ้ ไม่ตรงกรอบครับ ธนกรลองส่องไกลครับจังหวะนี้ ธนโชติดักบอลได้โหลูกนี้ โอ้ตัดสินให้เป็นลูกเปล่าครับ เป็นลูกทุ่มบอลครับ พลิกบอลเบอร์สี่เกินไปที่ฉันทชา โอ้โห มาแล้วครับท่าตูมท่าตูมท่าตูมแล้วก็แม่ผู้รักษาประตูออกมาเร็วครับ จังหวะนี้ แล้วก็เปิดยาวไปเพื่อนแล้วครับ เบอร์เก้าเปิดโอ้โห เฉลออกมาแม่ และลูกนี้กรรมการครับ ธนโชติกระโพครับ แฮนด์บอล จะเป็นลูกตั้งเตะของทางท่าตูมยูไนเต็ด เปิดมาครับ กระโพดักได้ ล็อกมาสวยครับ ไปเอง ไปเองไปเองแล้วก็มองเพื่อนแล้วก็ โอ้จังหวะสุดท้ายครับไม่ผ่าน ผู้เล่นของท่าตูมยูไนเต็ดครับ สไลด์ บอลออกหลังไปอย่างสวยงาม โอ้โหสนามหนึ่งครับยิงตีเสมอกันแล้วสนามแทบแตก สนามสองสกอร์ยังคงเดิมครับสองประตูต่อศูนย์ เบอร์สี่ทุ่มเร็วไป กระโพหนุนเข้าไปให้เพื่อน ตาตูมสกัดไม่พ้นครับลูกโอ้โหบอลลงยังไม่มีโอกาสยิงครับ เบอร์เก้าล้อมส่องลูกนี้แม่ตรงตัวผู้รักษาประตูครับ โอ้โหตัวใหญ่ตัวหนาครับผู้รักษาประตูของท่าตูมยูไนเต็ดนี่ ได้และยิงตรงตัวนี่ผ่านยากครับ กระโพล็อกก่อนมองเพื่อนครับตรงนี้แหมล็อกเข้าซ้ายอีกรอบ ล็อกแม่ ยังได้ทุ่มครับ กระโพ ทุ่มมาหน้าไม่มีใครครับจังหวะนี้ผู้เล่นของท่าตูมยูไนเต็ดหนุนขึ้นมา เพื่อนก็เติมไม่ทันแล้วครับ ทำชิงสวยจังหวะนี้มาแล้วว่าเพื่อนโอ้โหให้มาแล้วก็โอ้โห จ่ายย้อนมาข้างหลังครับไม่มีใคร ไปเข้าทางเบอร์ห้าสิบครับ ผู้เล่นของ ท่าตูมยูไนเต็ดนะจังหวะนี้วิ่งไม่ทันครับบอลมันเร็วเกินไป ต้องการสองประตูเพื่อยิงตีเสมอนะครับโอ้ลูกนี้ แม่ บอลลงแล้วก็ได้โอกาสโอ้โห ผู้เล่นของท่าตูมเข้าบอลเร็วครับมาช่วยสกัดไว้ได้ทัน กระโพก็บุกอย่างต่อเนื่องครับ บุกต่อเนื่อง โคกสวยครับจังหวะนี้บังได้ดีครับเปิดต่อหมุนไปข้างหน้าธนชาก็แม่ ยังทันครับ เหลี่ยมบอลบังดีกว่า เหลี่ยมบอลบังได้ดีกว่า ธนากรเบอร์ห้าคืนมาเบอร์เก้าเปิดลูกนี้มาโคกแกต่อโอ้ลูกนี้ แม่ธนากรครับ เจ้าตัวก็เสียดายแหละครับ กดไม่ลงครับนี่ลูกนี้ นี่ บอลเหินข้ามคานไป เอาเปิดลูกนี้ไม่ดีครับ ก็จะอ้าว บอลไม่อยู่ครับพลาดเองแต่ยังตามไปแก้ตัวได้ครับ ตีเข่าไปให้เพื่อนเลยจังหวะนี้สวยครับบอลลงโอ้โห ไหลเลยครับ หาให้เพื่อนเบอร์หก พลิกไปด้านริมเส้นด้านซ้าย เย่สกัดไว้ได้ทันครับสำหรับผู้เล่นของท่าตูม กระโพก็ยังเปิดเกมรุกต่อเนื่องครับ จะทันไหมไม่ทัน โอ้ลูกนี้ เหินข้ามคานไปไกลครับ เปิดมาเข้าเท้าผู้เล่นของกระโพครับเบอร์สี่ ให้เพื่อนสั้นๆไปเบอร์เก้าทำชิงสวยครับแล้วก็โอ้จังหวะสุดท้าย ไปติดบล็อกครับจังหวะนี้แต่ยังได้ลูกเตะมุมครับ ยังได้ลูกเตะมุม เล่นสั้นๆครับเอาตั้งบอลไม่ตรงจุดครับ ผู้ตัดสิน เล่นใหม่ครับ เลยต้องเปลี่ยนแผนครับเป็นบอลยาวเปิดมาลูกนี้แม่ไม่ดีครับ ผู้เล่นของ ท่าตูมยูไนเต็ดสกัดออกข้างไปกระโพก็ทุ่มหนุนไปไหมครับ โอ้โหลูกนี้เปิดมา ย้อนหลังเกินไปแต่ยังแก้ตัวได้ครับเบอร์เก้าได้ช่องแล้วก็ลองส่องโอ้โหเฉียวเสาออกไปอีกแล้วครับ มีโอกาสก็ไม่ปล่อยให้หลุดมือครับ ลูกนี้เปิดไม่ดีครับ ผลออกข้างไป ฉันทชา ทุ่มบอลลูกนี้ถ่ายริมเส้นครับแม่ ผู้เล่นท่าตูมสกัดมา กระโพก็ไปแย่งคืนมาได้ครับทำชิงสวยจังหวะนี้แล้วยิงโอ้
โอ
แม้
ยหมุนไปไม่ทันเข้าเร็วมากเลย
่ ผู้รักษาประตูนี้แม่เพื่อนน่าจะอยู่ในตำแหน่งที่บังครับแม่ล้มไม่ทันแล้วครับคราวนี้
กระโพนำไปแล้วนะคะสามประตูต่อศูนย์นะคะสำหรับครึ่งหลังมาก็ยิงไปแล้วนะคะทำอีกแล้ว
ก็ต้องเซฟด้วยสายตาเท่านั้น สามประตูต่อศูนย์แล้วครับ กระโพหนีห่างท่าตูมยูไนเต็ดไป ลูกยิงกลับตัวยิงสุดสวยครับจังหวะมือสักครู่ เบอร์เจ็ดท่าตูมชัยพัฒน์ลูกนี้ทักทายครับแล้วก็แม่ส่งตัวเข้าสองแม่ ทิ้งตัวเหมือนกันครับ ทดสอบความนุ่มของลูกบอลและสนาม ฉันทชา ถ่ายที่ริมเส้นด้านซ้ายธนโชติเบอร์สิบ
ตอนนี้ การแข่งขันนะคะกีฬาต้านยาเสพติดรุ่นอายุ
ไปหรือยัง โอ้ชิ่งมาลูกนี้
สิบสอง ปีนะคะชิงที่สามกันแล้วค่ะท่าตูมยูไนเต็ดนะคะพบกันกับกระโพนะคะโอ้ผู้ปกครองอยู่
ท่าตูมสกัดได้ครับ เบอร์ห้าสิบ ลึกมิเชลของท่าตูม
ก้นไม่ติดแล้วค่ะนี่ค่ะนี่ก็
แล้วโอ้หุ่นร่างก็ค่อนข้างต่างกันครับ
เพราะว่ากระโพนำไปแล้วสามประตูต่อศูนย์นะคะ
สรีระแต่ไม่ใช่ปัญหาครับความคล่องตัวของฟุตบอลแต่แรงเบียดอาจจะสู้ไม่ไหว
ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงปลายการแข่งขันแล้วนะคะในครึ่งหลังค่ะ
ท่าตูมบอกขอหน้าขอสักลูกก่อนนะครับแต่ยังไม่มาครับ กระโพกแม่ มาแล้วครับโอกาสทอง เปิดมาให้ พลึกลูกนี้ทันไหมไม่ทัน กระโพครับทุ่มไป บอลไม่เข้าทางของผู้เล่นของกระโพท่าตูมแย่งขึ้นมากระโพได้กระโพลูกนี้แหม สกัดไม่โดนบอลครับได้ลูก ตั้งเตะระยะหวังผลครับ ระยะนี้เป็นระยะทำการครับ ทางน้ำหนักทิศทางตักได้นี่
โอ้อีกแล้วเป็นเรื่องแล้วนะคะนี่
โอกาส ได้ประตูสูงครับ สำหรับในรุ่น ส่วนสูงของน้องๆสิบสองปีที่ยังไม่สูงมาก การข้ามกำแพงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแค่ทิศทางและน้ำหนักที่ไม่เหินข้ามคาน ยิงลูกนี้ย้อยไปผู้รักษาประตูโหสุดยอดครับเทพเลยปฏิเสธด้วยมือขวาแค่นั้น
อือหือ
ทุบออกไป
สุดยอดค่ะสุดยอด
สบายสบายครับจังหวะนี้
<laughs>
ลูกตั้งเตะจากเส้นประตูครับลูกนี้เปิดมาแหม กับโพก็ขยันครับเข้าบอล แย่งบอลเร็วครับได้มาแล้วก็คืนหลังสวยครับจังหวะนี้ จ่ายไป แต่ก็ยังได้ครับ เอาละครับจังหวะสวนกลับของโอ้โหลูกนี้พลิกแม่ แตะบอลห่างตัวไปนิดครับเจอผู้เล่นของกระโพเข้าเร็วครับแย่งบอลจากเท้าไปเลย คืนหลังสวยครับกระโพ มาที่กาบขวาเบอร์เก้า ทำชิงสวยครับไปที่เบอร์ห้า ธนกรมาที่เบอร์เก้าเบอร์เก้า จะไปเองไปเองพาทัวร์แล้วก็เปิดแม่จังหวะสุดท้าย ท่าตูมสกัดได้สวยครับสักครู่ หลงตัวสไลด์ขวางไม่ได้ทัน ฉันทชาฉันทชา สู้กับชายครับหญิงสู้ชายโอ้โหสู้ได้สบายฉันทชาบอก อ่า อ่าทุ่ม มาสั้นๆครับถึงบอลสวยครับเบอร์เก้าทำชิงกับธนกรโอ้ยให้คืนลูกนี้ก็ยังได้ทุ่มครับ ธนกรทุ่มไปให้เพื่อนธนกรไปที่ โอ้จังหวะตั้งป้อมแล้วก็โอ้โหลูกนี้ ติดบล็อกครับได้โอกาสที่สองและก็โอกาสที่สามโอ้ลูกนี้แหม ตักใต้บอลเยอะไปหน่อยครับบอลเหินข้ามคานไป ไกลเลย
ขายหมาแห้งกันขนมมัน
ให้เพื่อน แม่นครับจังหวะนี้จังหวะแตะบอลจะไปนี่เหลี่ยมไม่ให้ครับ โดนแย่งมาได้กระโพ ธนากร ให้มาที่ เบอร์สิบสามลองครับแหมโอ้ลูกนี้โอ้ เตะไม่ค่อยดีครับ แต่บอลยังมาเข้าเท้าพลึกแต่โดนผู้เล่นของกระโพครับแย่งกันอยู่ว่าไง เอาตัวรอดมาได้ครับผู้เล่นของกระโพแม่จะทำชิงเบอร์เก้าเลย เอาละครับพลึกมีโชคแม่ลูกนี้จะจ่ายให้เพื่อนข้างหน้าครับไม่รู้กัน เออ หลังของท่าตูมยูไนเต็ดก็เหนื่อยแล้วครับ เคลียร์ออกข้างไว้ก่อนให้เพื่อนลงมาช่วย บอลลงสวยคืนมา ให้กับธนากร มาที่ โอ้เบอร์ห้าครับลูกนี้ ธนากรลองส่องก็ ยังคำเป้าไม่ค่อยเจอครับ เปิดมาตรงกลางก็ไม่ผ่านผู้เล่นของกระโพครับเบอร์เก้า ลองเลยครับจังหวะนี้ส่องทักทายแม่กลัวผู้รักษาประตูของ ท่าตูมเงา เปิดมาอีกก็พิกัดเดิมครับ
นี่ก็เป็นการแข่งขันช่วงปลายแล้วนะคะ
ลองบอลมาที่เบอร์สิบสามของกระโพ
โรงเรียนบ้านกระโพนะคะยังนำท่าตูมยูไนเต็ดอยู่ที่สามประตูต่อสามนะคะเอ้ยสามประตูต่อศูนย์นะคะ
ธนากร ไปที่เบอร์เก้า เปิดสวยครับจังหวะนี้แม่ ยัง
ก็เป็นลุ้นละค่ะว่า
และแล้วครับสัญญาณนกหวีดครับ
โอ้
หมดเวลาการแข่งขันนะครับ แม่ผลปรากฏว่า
หมดเวลาการแข่งขันนะคะ
โรงเรียนบ้านกระโพครับ เอาชนะท่าตูมยูไนเต็ดไปได้สามประตูต่อศูนย์ครับ ขวาที่สามไปครอง ในรุ่นสิบสองปี แพ้ชนะก็เป็นเรื่องปกติของเกมกีฬาครับที่สำคัญคือ เราได้เรียนรู้ ในหลายๆเรื่องนะครับประสบการณ์ในวิธีการเล่นฟุตบอล และ